คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่ข่าวดีสำหรับแพทย์รวมทั้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะ ธนาคารธอส.ค่ะได้มีการประกาศเปิดลงทะเบียนโครงการ My Hero รอบ 2 นะคะด้วยการขยายกรอบวงเงินเพิ่มอีก 4,000 ล้านบาท โดยจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ 1% เป็นระยะเวลา 4 เดือน ซึ่งเปิดให้ลงทะเบียนแล้วในวันนี้ค่ะ นายฉัตรชัยสิริไรกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอส.นะคะเปิดเผยว่าหลังจากเปิดให้ลูกค้าปัจจุบันที่ประกอบอาชีพแพทย์บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ My Hero บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขเพื่อรับสิทธิ์ลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เหลือ 1% ต่อปีเป็นระยะเวลา 4 เดือนก็เปิดให้ลงทะเบียนนะคะตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ปรากฏว่าเต็มกรอบวงเงินที่ 8,000 ล้านบาทภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังเปิดลงทะเบียนเมื่อวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมา และเพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขค่ะทางธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอส.ได้มีการนะคะขยายกรอบวงเงินแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ตามมาตรการเพิ่มยิ่งขึ้นนะคะจึงได้มีการเพิ่มกรอบวงเงินค่ะของโครงการอีก 4,000 บาทโดยจะเปิดให้ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์เข้าโครงการนะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 29 สิงหาคมหรือว่าจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินนะคะ
เดิมเนี่ย 8,000 ล้านนะฮะเปิดให้ลงทะเบียนกันไม่กี่ชั่วโมงก็เต็มล่าสุดเนี่ยก็จะเพิ่มอีก
ค่ะก็เต็ม
4,000 ล้าน
ค่ะ
นะฮะก็เป็น 12,000 ล้านนะบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความประสงค์ที่จะเข้าร่วมโครงการก็ติดต่อได้นะ
ค่ะ